ครับผมสวัสดีครับผมโค้กจากร้าน CokeSound นะครับ วันนี้เราจะมา ติดตั้งรีโมทรถเชฟโรเลต ตาสองชั้นครับ หรือว่า Isuzu D-Max ตัวเก่าครับ จะ ทำงานเหมือนกันครับ ก็การใช้งานนะครับ ล็อกครับ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งครับ ปลดล็อกจะมีไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งครับ เหมือนรถโรงงานครับ ก็นี่ดูนะครับ เวลาเรากดล็อกดูล็อกตรงฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเรากดล็อกนะครับ เนี่ยครับประตูล็อกครับ ปลดล็อกครับไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งก็ ขึ้นในรถนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ ออโต้ล็อกครับ แล้วก็ สามารถปลดล็อกให้เราโดยอัตโนมัติ หลังจากที่เราขึ้นรถแล้วติดเครื่องครับ ประมาณ สามสิบ วินาที ถึงหนึ่งนาทีครับ แล้วพอเราเหยียบเบรกครับ รถจะล็อกเองอัตโนมัติครับผม หลังจากถ้าเราจะลงรถนะครับ ถ้าเรา ปิดสวิตช์กุญแจครับ รถก็จะปลดล็อกให้เราอัตโนมัติครับ สนใจครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง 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 หนึ่ง สอง ไลน์ ไอ ดี CokeSound ครับ หรือเพจอุปกรณ์แต่งรถส่งถึงหน้าบ้านครับ ชุดนี้เพียง หกร้อยห้าสิบ บาทครับผม ขอบคุณครับ ครับผมคราวนี้ก็มาถึงการติดตั้งนะครับ กล่องรีโมทนะครับ ก็ของ Isuzu D-Max ตัวเก่านะครับ สองพันสาม สองพันห้า สองพันแปด หรือว่าเชฟโรเลตตาสองชั้น ปี สองพันห้า นะครับ ถ้าสั่งซื้อของจากเราไปนะครับ เวลาติดตั้งก็ง่ายได้ครับ เพราะว่าเราก็มีคู่มือไปให้ท่านครับ ปกติครับ หนึ่งอันนะครับ ตรงรุ่นรถ สอง คือ ชุดสายไฟเราทำไปให้หมดนะครับ แล้วก็ เขียนติดไปให้ทุกสาย ทีนี้การติดตั้งครับ ลองดูนะครับ ก็เริ่มจาก ไฟตรงครับ ไฟบวกครับ นี่นะครับ สีแดงนะครับของกล่องนะครับ ก็ในนี้ก็จะเขียนบอกนะครับ ไฟตรง ไฟบวกจะเข้าที่สายสวิตช์กุญแจสีขาวนะครับ เราก็ไล่ขึ้นไป ไฟบวกเห็นไหมครับ สายเส้นนี้นะครับ คือมาจากปลั๊กคอกุญแจครับ มาเข้าหลังนี่ครับ สายเส้นใหญ่สีขาวครับ ก็เอาสีแดงเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ สองนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้กจากร้าน CokeSound นะครับ วันนี้ผม จะแนะนำว่า ทำไมต้องซื้อกุญแจรีโมทจากเราครับ ของเราดีกว่าเจ้าอื่นหรือว่า ติดตั้งง่ายกว่าเจ้าอื่นยังไงเนาะ เรามาดูกัน อย่างของผมนะครับ ชุดเริ่มต้น Toyota ครับผม ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ หกร้อย บาทครับ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทครับผม รวมเป็น หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งครับ ในราคา หกร้อย บาท หรือ หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเนี่ย คุณได้อะไรบ้างจากผม ลองมาดูกันครับ ทำไมต้องซื้อเพจผม ก็เปิดออกมาจากกล่องนะครับ อย่างแรกนะครับ ตอนที่คุณจะซื้อผมจะสอบถามก่อนว่ารถคุณรุ่นไหน ปีไหนยังไง เพราะเราจะมีคู่มือครับ ตรงรุ่นรถมาให้คุณก่อนนะครับ หนึ่งชิ้นครับผม นี่คือคู่มือนะครับ สองครับ กล่องควบคุมครับ สามครับ รีโมท ตรงรุ่นรถที่คุณสั่งครับ อันนี้คือชุดเริ่มต้นของ Toyota นะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับเนาะ ตัวนี้ แล้วก็สี่ครับที่ขาดไม่ได้ครับ ถ้ารุ่นไหนที่มีโลโก้ครับ เราก็จะมีโลโก้ครับผม แถมติดไปให้ด้วยครับนี่นะครับ สี่ครับที่สำคัญอีกอย่างที่สุดครับ คือนอกจากชุดสายไฟที่ผมทำไปให้แล้วว่ารถคุณรุ่นอะไรอะไรยังไงที่คุณสั่งผมไปนะครับเนาะแล้วดีกว่านั้นคือ เรามีนี่ครับ เขียนติดไปให้ทุกเส้นครับของสายไฟครับ คุณสามารถนำไปดูประกอบกับคู่มือที่เราให้ไปครับผม สามารถนำไปติดตั้งเองได้ครับ หรือถ้ายังไม่พอนะครับ ถ้าเกิด คุณยังบอกติดตั้งยาก รถบางรุ่นที่เราทำไว้นะครับ เราก็จะมี YouTube ให้ดูครับ อย่างเช่นกดเข้าไปครับช่อง YouTube ครับ แล้วคุณพิมพ์ search หาเลยครับ CokeSound ครับเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ ช่องของทางร้านเราก็จะอยู่ครับ เนี่ยครับ กดดูวิดีโอครับ สามารถดูตามรุ่นรถของคุณได้เลยครับ ว่ารถคนรุ่นไหนครับผม สนใจสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ที่เพจอุปกรณ์แต่งรถส่งถึงหน้าบ้านครับ หรือว่า ไลน์ ครับ ไอ ดี CokeSound ครับ หรือเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง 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 หนึ่ง สอง ครับผม ขอบคุณมากครับ กราวครับ ไฟลบนะครับ สีดำครับ ไฟลบนะครับของกล่องนะครับ แล้วก็ลงกราวตัวถังครับ ผมมาลงตรงนี้นะครับ พอดีสายสีดำไม่พอ ก็เลยเอาสายสีน้ำตาลต่อนะครับ แล้วก็สามไฟ on ครับ ไฟสวิตช์กุญแจครับ ในคู่มือครับ คู่มือก็จะบอกว่าไฟ on รุ่นนี้ ไฟสวิตช์กุญแจสีดำคาดเหลือง มาจากคอกุญแจเส้นเดียวกับไฟตรงเมื่อกี้ครับ เราก็ไล่มานะครับ สายคอกุญแจนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็พลิกมาดูครับนี่เลยครับ สีดำคาดเหลืองครับ นี่นะครับสามครับ ไฟเบรกครับ ไฟเบรกเส้นสีส้มนะครับ ในคู่มือก็จะบอกว่าตรงสวิตช์เบรกเท้าครับ สีแดงคลิปบอลเราก็ไปดูสวิตช์เบรกเท้าครับนี่เห็นไหมครับ สีแดงคลิปบอลนี่นะครับ เราก็เอาสีส้มไปต่อครับ ครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวครับ สีน้ำตาลครับของกล่องครับ ในคู่มือก็จะเขียนบอกไว้นะครับว่าปลั๊กสีดำชุดไฟเลี้ยวนะครับ ก็เราก็ดูครับปลั๊กสีดำชุดไฟเลี้ยวนะครับนะครับ เราก็ไล่ลงมาครับ คู่มือบอกว่า สีเขียวคาดดำกับเขียวคาดขาวนะครับ ปลั๊กสีดำก็คือนี่ครับปลั๊กสีดำครับ เขียวคาดดำกับเขียวคาดขาว แล้วก็ไฟเลี้ยวมาต่อตรงนี้ครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดสายล็อกกับปลดล็อกนะครับ ตัวนี้กล่องเราทำเป็นทริคลบไปให้เรียบร้อยท่านก็ไปใส่กับตัวรถได้เลย เขาก็จะบอกว่าจะล็อกขึ้นลงสีแดงคาดฟ้ากับเขียวคาดแดงครับ ก็อยู่ออกมาจากเนี่ยครับ สายประตูนี่เลยครับ ที่ออกมาจากประตูนะครับ จะมีสองชุดครับ center lock ขึ้นนะครับ เนี่ยครับเขียวคาดแดงครับ มาจากปลั๊กที่มีสายเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็สายล็อกลงครับ แดงคาดน้ำเงินครับ มาจากชุดปลั๊กที่มีแต่สายเส้นเล็กนะครับ แค่นี้ครับ รถของท่านก็สามารถติดตั้งนี่ครับ กดล็อกปลดล็อก ใช้งานได้ปกติดูที่ล็อกนะครับ กดให้ดูครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับสวิตช์ข้างประตูใช้งานได้ปกตินะครับของผมครับ ตัวนี้นะครับ ล็อกปลดล็อกใช้งานได้หมดครับ สวิตช์ใช้งานได้หมดครับผม ก็สามารถสั่งของผมไปได้แล้ว ติดตั้งเองได้เลยครับสำหรับ เชฟโรเลตหรือว่า Isuzu D-Max รุ่นเก่าครับ สนใจ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง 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 หนึ่ง สอง หรือว่า ไลน์ ไอ ดี CokeSound ครับผม